สวัสดีครับ เที่ยวทำไมไทยแลนด์กับนายต้นเนาะวันนี้มาที่วัดเขาตะแบกครับ ซึ่ง อยู่ในเขตของ อำเภอศรีราชาเนาะจังหวัด ชลบุรีครับสกายวอล์กอยู่ข้างบนนั่นเลยเห็นไหมเอ่ย ก็ วันนี้เป็นวันจันทร์ครับ ซึ่งคนก็จะเงียบๆหน่อยเนาะบรรยากาศก็คนไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ยังมีเสียงก่อสร้างอยู่ บรรยากาศมาให้ชม
ใช้ได้อะ
ตรงนี้นะครับเป็น เหมือนเป็น เชือกนะครับที่เป็นอธิษฐานเนาะก็ เป็นการอวยพรสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะครับ ก็จะมี หลายสีนะครับก็คือ น้ำเงินขาวแดงเหลืองส้มนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำนะครับ ต้นไม้บังอยู่ ก็ ผมว่าถ้ามาช่วงเย็นๆอาจจะสวยเลยนะครับ แต่สกายวอล์กที่อยู่ข้างบนนู้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังปิดอยู่เนื่องจาก สถานการณ์โควิด -19 เนาะ โอเค ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมตรงนี้ก่อนเนาะ ถ้าใครแวะไปผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ ลองมาถ่ายรูปดูครับ ผมว่าค่อนข้างจะสวยเอาเรื่องเลย รอบหน้าจะพาไปไหนนั้นค่อยว่ากันสวัสดีจ้า